นักบินอวกาศนะครับดูดิเฮ้ยเดี๋ยวมันล่อนได้เหรอเฮ้ยแล้วแบบคลิกขวาแบบกลายเป็นหนาพุ่งนะครับดูดิโอ้โห เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft มันเองนะครับและตอนนี้ Minecraft Challenge นะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้ฮะในเกมเนี่ยมันก็จะมีเพชรแบบใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งอย่างแรกเลยครับผมเราเกิดมาจุดที่แบบสุดยอดมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยมีอ่า Nether Ruin นะครับผมตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านด้วยนะครับโอ้โหนี่มันจุดเกิดอะไรวะเนี่ยสุดยอดเลยฮะเอาอย่างแรกเลยนะขอมาเปิดกล่องตรงนี้ก่อนฮะปึ๊บอ่าผมไปถึงได้หรือเปล่าวะโอเคได้อยู่ฮะได้อยู่เผื่อแบบจะมีของเริ่มต้นให้เรานะฮะไหนดูซิฮะก็จะมีพวกอ่าชุดเกราะนะครับผมไฟแช็กอะไรพวกนี้นะครับซึ่งวิการระเบิดด้วยใส่ไปก่อนแล้วกันฮะเอาล่ะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับเรากลับไปดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าที่ผมรู้มาเนี่ยเพชรใหม่อันแรกนะครับมันแบบเราต้องหาจากการแลกจากหมู่บ้านนะครับผมหรือแบบลุง villager นั่นเองนะฮะเอาล่ะซึ่งมันจะเป็นลุงคนไหนวะเนี่ยแล้วแบบลุงมันมีหลายอาชีพด้วยเว้ยคุณผู้ชมเออเอาไปว่าอย่างแรกเลยนี่ blacksmith นะครับไหนดูซิอุ้ยมีของให้เราด้วยฮะแล้วทำไมมันถึงให้รองเท้าสามอันวะเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยเนี่ยครับผมอะไรวะเนี่ยเอาล่ะลุงคนนี้นะครับเอ้าไม่ใช่เหรออันนี้จะเป็นพวกขนแกะนะครับอ่าต้องเป็นอาชีพอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าตัดไม้ไว้ก่อนละกันนะครับผมเออว่าปกติ mod ของคุณวิปเนี่ยพวก villager ที่แบบแลกธนูเนี่ยมันจะแลกของโกงได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องลองครับผมอ่ารู้สึกว่าจะใช้ flint ใช่ไหมนี่ไง fletching table นะครับไหนดูซิลุงคนไหนยังว่างๆอยู่ครับผมอ่ะลุงคนนี้ยังโสดนะครับวางไปดิเจ้านี้เปลี่ยนอาชีพดิเปลี่ยนอาชีพดิเนี่ยผู้ชมเปลี่ยนอาชีพแล้วครับไหนดูซิเนี่ยผู้ชมเอาไม้มาแลกเป็นหา diamond นะครับโอ้โหพอปะเนี่ยครับเป็น stick นะครับโอ้โหไม่พอว่ะแป๊บนึงขอตัดต้นไม้เพิ่มก่อนแล้วกันฮะเอาล่ะมาน่าจะเหลือเฟือแล้วครับเจ้านี้โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรามาแลกเพชรกันดีกว่านะครับจัดไปได้เท่าไหร่อ่ะลุงหนึ่ง สองนะครับผมตอนนี้ได้มาแค่สองเหรอซึ่งถ้าเราอยากรู้มัน craft อะไรได้เนี่ยเราต้องดูในกล่อง craft นะฮะไหนดูซิมันมี craft อะไรบ้างหรือเปล่านะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมมี diamond potion ด้วยครับเป็นแบบขวดยาเหรอฮะเฮ้ยนี่น่าสนใจว่ะแป๊บนึงนะขวดยาเหรอแถวนี้มีไหมนะน่าจะไม่มีครับเดี๋ยวลองทำดูแล้วกันเอาล่ะผู้ชมเรามาขุดทรายกันซะหน่อยนะครับปึ๊บสักสามอันน่าจะพอนะผมว่าแล้วก็มาเผาที่ blacksmith นะครับอ่าน่าจะง่ายสุดแล้วแหละใช้เป็นไม้ไปแล้วกันครับเอาล่ะมาได้มาสามแล้วครับครับเป็นขวดนะครับผมแล้วก็นี่ไง diamond potion ครับจัดไปได้มาสองขวดเลยนะครับอ่าอย่างแรกครับผมปาตรงนี้แล้วกันครับปึ๊บจัดไปเฮ้ยนะพื้นรอบๆกลายเป็นเพชรหมดเลยนะครับแต่ว่าสีเพชรมันไม่เหมือนเดิมว่ะมันคือเพชรอะไรวะเนี่ยเราต้องการ pickaxe ครับตอนนี้ pickaxe ไม้จะขุดได้หรือเปล่านะฟืบขุดไม่ได้ฮะเอาล่ะมา pickaxe หินนะครับจากนี้เฮ้ยคุณผู้ชมขุดได้แล้วครับฟืบไหนดูซิเพชรอันนี้มันคืออะไรเนี่ย speed diamond นะครับเป็นเพชรแห่งความเร็วอย่างนั้นเหรอฮะมันเปลี่ยนแถวนี้เป็นเพชรหมดเลยเหรอไหนลองขุดลงไปดิมันลึกแค่ไหนนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันลึกเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิโอ้โหลึกเกินไปหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราขึ้นมาก่อนดีกว่าเอาล่ะขึ้นมานะครับผมไหนดูซิมัน craft อะไรบ้างนะครับนี่นี่ไง pickaxe นะครับผมจะเป็นแบบว่า speed diamond นะครับ craft เป็น pickaxe ไหนดูซิเป็นยังไงครับผมเขาบอกว่าเราเนี่ยห้ามคลิกขวาที่ obsidian นะครับเฮ้ยทำไมอ่ะยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าแบบเจอ obsidian ต้องลองนะพูดถึง obsidian เราก็มีแล้วนี่หว่าเออตรงนี้เลยฮะแต่ว่าอย่างแรกเลยเรามาลองใช้นี้ขุดกันดูดีกว่าฟึบโอ้โหคุณผู้ชมโคตรเร็วครับดูดิ speed อะไรวะเนี่ยสมแล้วที่เป็น speed diamond นะครับไหนดูดิครับอะไรได้อีกหรือเปล่านะครับผมอ่าเหมือนจะไม่มีนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีเป็นอ่า glitch เหรอ glitch diamond อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรครับไว้ก่อนแต่ว่าเพชรนี้เนี่ยมันจะ craft pickaxe ได้อย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว craft อย่างอื่นเป็นอ่าหินก่อนแล้วกันฮะซึ่งเราก็จะขุดอาหารนั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยเจ้า golem ฮะเหล็กฟรีพลาดไม่ได้เลยสวัสดีครับ golem ขอเหล็กฟรีหน่อยนะเออ เอาล่ะเรียบร้อยนะครับได้มาเท่าไหร่เนี่ยได้มาสามนะครับผมเอาล่ะจัดว่าใช้ได้อยู่เพราะว่าอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาลงเหมืองกันเลยดีกว่านะครับอ่าถึงจะไปตอนกลางคืนก็เถอะแต่แบบเดี๋ยวมันเสียเวลาฮะซึ่งเหมืองเนี่ยเป็นตรงนี้ดีป่าวะปึ๊บตรงนี้ก็จะมีแร่ถ่านนะครับโอ้โหแบบขุดโคตรเร็วอ่ะผู้ชมเหมือนมีแบบ efficiency ห้าเลยฮะเราจะขุดเร็วขนาดนี้วะเนี่ยตรงนี้เป็นเหมืองตันนะฮะนี่ไงจุดแรกของเรานะครับผมเออว่าผมว่าเราต้องมีไอ้นี่ดีกว่าถังน้ำนะฮะเผื่อแบบได้ใช้ประโยชน์อ่ะเอาล่ะนี่ตักไว้ถังนึงนะครับไหนดูซิเหมืองนี้มีอะไรหรือเปล่านะฮะเอาล่ะลงมาลึกเหมือนกันนะครับเนี่ยเจ้านี้น่าจะต้องใช้น้ำแล้วแหละไปฟึบอยากลองแบบไอ้เนี่ยเอามาคลิกขวาที่ obsidian ดูนะฮะซึ่งตรงนี้มีอยู่ห้าไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าก็เลยแบบอยากลองเป็นบ่อใหญ่เลยฮะอ๋อตรงนี้ได้หรือเปล่านะเฮ้ยนี่ไงเป็นบ่อครับผมเอาล่ะเรามาลองกันเลยดีกว่าฮะอย่างแรกก็ราดน้ำไปแบบนี้เลยนะครับไหนดูซิเป็นยังไงครับผมคลิกขวาไปดิครับเฮ้ยผู้ชมมันเปลี่ยนแบบจาก obsidian กลายเป็นเพชรครับเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ยครับใหม่แป๊บคลิกขวาไปดิครับโอ้โหกลายเป็นอ่าเพชรใหม่หรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นเพชรใหม่ครับเรามาลองขุดกันเลยดีกว่าครับเจ้านี้ไปผมเราได้เป็นอ่า obsidian diamond นะครับเฮ้ยเดี๋ยวต้องมาดูแล้วว่ามันทำอะไรได้นะครับ obsidian diamond เหรอเอาล่ะไหนดูซิเฮ้ย obsidian diamond shield ครับเป็นโล่นะครับผมโล่นี้อย่างนั้นเหรอไหนลองใช้ดูดิอ่าเราต้องให้แบบตัวอะไรก็ได้โจมตีเราฮะสวัสดี skeleton ยิงมาเลยเพื่อนเจ้านี้อ่ายืนให้เลยฮะไหนดูซิเฮ้ยยิงปุ๊บแบบมันกลายเป็น villager เหรอไหนดูดิซอมบี้เฮ้ยเออว่ะทุกตัวที่มาตบเนี่ยกลายเป็น villager หมดเลยฮะ What the fuck คืออะไรเนี่ย เฮ้ยแต่ก็ถือว่าดีนะนี่ เป็นการป้องกันแล้วแบบเปลี่ยนเป็น villager นะครับ ซึ่งเอาเพชรมาแลกเป็น lucky diamond เนาะไหนดูซิ เฮ้ยแต่ละตัวมันจะแบบแลกไม่เหมือนกันว่ะ อันนี้เหรอฟึบเฮ้ยมันแลกได้ทีละหนึ่งคุณผู้ชม อันนี้แลกเป็น flint นะครับ เอาล่ะ โอ้โห บันเทิงแล้วทีนี้ อันนี้ cobblestone นะครับ ได้อยู่ ก็มาดิเพื่อน เรามาสุ่มกาชาดีกว่านะฮะเจ้าวันนี้ปุ๊บ อ่ะแลกอะไร flint นะครับผม อ่ะได้อยู่ มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน ยิงมา เปลี่ยนกลายเป็นลุงให้หมดนะครับปุ๊บ อ่านี่เป็น stick ครับผม ซึ่งลุงนี่แบบแต่งตัวได้เซ็กซี่ดีจังเลยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันสัญลักษณ์ของ lucky block นี่หว่า โอ้ มันเป็นแบบ lucky block ใช่ไหมซึ่งผมก็แลกมาได้เยอะเลยนะครับ ไหนดูซิทำอะไรได้ กล่อง craft อยู่ไหนวะ ตรงนู้นนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนึงเมื่อกี้เห็นเพชรนี่ไงเจอเพชรแล้วครับ ไหนดูซิ อันนี้ก็ขุดเพชรได้เหมือนกันนะครับผมปึ๊บขุดได้มาสองฮะ เอาล่ะ craft อะไรได้นะฮะ ในนี้เนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าผมไปดูมาแล้วว่ามัน craft อะไรได้นะครับ เหมือนมันจะ craft เป็นดาบได้นะครับผม ไหนดูซิปึ๊บ อ่า lucky diamond sword นะครับ หยิบมาดิครับเจ้าวันนี้ โอ้โห sharpness ห้ากับ lucky ห้าเลยนะฮะ มันจะโหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เราต้องมาลองใช้งานแล้วครับเจ้าวันนี้ อยู่ไหนนะ creeper เหรอขอตบนะครับ กระโดดฟันไปแบบนี้เลยครับผมเจ้าวันนี้ มันก็จะ drop gunpowder มาอ่ะก็ปกตินะครับ แต่ว่าถ้ามันมี lucky ห้าเนี่ยแสดงว่าแบบมันต้อง drop เยอะกว่าปกติดิใช่ไหมตบไปครับเจ้านี้อ่านี่ไง โอ้โหได้ใหญ่สิบเอ็ดเลยครับ เฮ้ย อันนี้ drop เยอะจริง จัดว่าไม่ธรรมดานะครับ ไหนดูซินี่ มันก็จะ drop เยอะอยู่นะ อ่าตรงนี้มีเพชรครับผมอุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะ ได้มา สิบสี่ เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดว่ะ เอาล่ะเจ้านี้ขึ้นมาด้านบนก่อนดีกว่านะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันน่าจะฆ่าแบบได้ item พิเศษมามั่งแหละฮะ ไหนลองฆ่าม็อบดูซิได้อะไรหรือเปล่านะครับ ฆ่าไปครับเจ้าวันนี้ เนี่ยผู้ชมได้มาแล้วครับ เป็นเหมือนแบบเพชรที่มันช็อตๆนะครับผม เอาล่ะไหนดูซิมันคืออะไรกันแน่นะฮะนี่ เป็น glitch นะครับผม fragment ซึ่งให้เดี๋ยวตรงนี้มี diamond ด้วยเหรอ เอามา craft ได้นะครับ บวกกับเหล็กเหรอ หยิบมาดีครับเจ้าวันนี้ เป็นอะ glitch diamond นะครับ ซึ่ง craft อะไรได้ต่อเนี่ย วางกล่อง craft ไปฮะ เอาล่ะจะมีเป็นคาถานะครับ ซึ่งใช้ สาม อันครับผม เอาล่ะได้เลย เอ้า มันเพิ่งขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ย โอเคไม่เป็นไร ต้องการ สาม อันอย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นก็ฆ่าไปดิครับพวกหมูนะครับผม ไป เอาล่ะได้มาสองแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องมา craft นะครับซึ่งเหล็กเรามีพอปะเนี่ยไม่พอนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาขุดเหล็กแป๊บหนึ่งนะครับได้สองอันพอดีเลยครับป้ายเผาเลยซึ่งพวกหนังนี่แบบโอ้โหได้มาเยอะจัดเลยครับพวกเนื้อเนี่ยแต่ทิ้งไปฮะเพราะแบบอุตส่าห์ craft ขนมปังไปแล้วอ่ะได้แล้วฮะจากวันนี้เรามา craft กันเลยดีกว่านะครับ glitch diamond นะครับผมได้มาสามอันแล้วจากวันนี้คาถาต้องมาแล้วครับเอาล่ะ glitch staff นะครับกดมาดิครับผมจากวันนี้ไหนดูซิทำอะไรได้นะคลิกขวาไปเฮ้ยคุณผู้ชม warp ได้ครับดูดิ warp แบบรัวๆเลยอ่ะโอ้โหกลับก่อนกลับก่อนแล้วถ้าแบบคลิกด้านบนล่ะฟึบอ่า warp ไปด้านบนไม่ได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปจู่ก็ได้อะไรมาไม่รู้อะ space diamond เหรอครับได้ diamond อวกาศเหรอแค่มองด้านบนอะนะไม่หรือว่ามองดวงอาทิตย์วะปะนึงเอออาจจะใช่นะแต่ไม่รู้ทำอะไรได้ครับไว้ก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้ถือว่าได้ของดีมาแล้วนะครับซึ่งเรายังไม่มีชุดเกราะดีๆเลยนี่หว่านี่ครับสักหน่อยแล้วกันฟึบชุดเกราะตรงตัวนะครับใส่ไปแล้วก็เราต้องการกางเกงด้วยนะครับอ่าพอดีเลยปะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ผมว่าถึงเวลาไป Nether แล้วครับเจ้าวันนี้ตรงนี้จะได้หรือเปล่านะขุดออกไปก่อนนะครับผมอ่ะน่าจะมี obsidian หลงเหลืออยู่แหละเออว่ะแล้ว pickaxe นี้มันขุดได้หรือเปล่าวะเนี่ย obsidian เนี่ยฟึบเอ้ยเหมือนจะขุดได้นะครับขุดไปขุดไปเป็นเพชรแบบเร็วนะครับโอ้โหขุดเร็วจริงด้วยคุณผู้ชมก็มาดิครับขุดโคตรเร็วอ่ะปกติแบบ obsidian ไม่ได้ขุดเร็วแบบนี้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขุดเผื่อขากลับเลยฮะยี่สิบก้อนนะครับผมเอาล่ะเรียบร้อยนะครับยี่สิบครับผมถึงเวลาลุยกันละวางไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยอ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วตรงนี้แล้วกันครับพื้นที่โล่งดีว่ะก็มาเลยครับ Nether ครับผมตอนนี้รู้สึกแบบแข็งแกร่งนะฮะแล้วมีดาบ lucky อ่ะเออเออว่ะแสดงว่าแบบถ้าเราฆ่าพวก Enderman เนี่ยมันก็จะ drop มาเยอะเหมือนกันนี่ว่ะเออแจ่มเลยครับเดี๋ยววันนี้ก็ warp กันเลยดีกว่านะครับ let's go เฮ้ยตัวนี้อะไรครับเฮ้ยอะไรครับไปไปดิครับเอาล่ะจากวันนี้โผล่ไหนครับเนี่ยอยู่ข้างใต้เหรอได้อยู่แหละมั้ง Nether Fortress น่าจะอยู่แถวป่าแดงครับเพราะฉะนั้นคาถาครับผม warp ไปดิครับปึ๊บอ่านี่โอ้โหมาถึงนี่เลยนะเนี่ยเจอแล้วแต่เป็นอ่า bastion นะครับเราต้องหาเป็นอ่า fortress นะครับผม warp ไปเหมือนมันจะ warp ไปแบบจุดที่อ่ามองเห็นได้นะฮะนี่ไงเห็นแล้วคุณผู้ชม warp มาตรงนี้นะครับแล้วก็อ่าตรงนี้ได้ปะปึ๊บอ่านี่ไงเข้ามาได้แล้วครับเรามาลุยกันเลยดีกว่าว่าแต่ blaze มันอยู่ไหนวะเนี่ยแถวนี้มันดูเงียบๆครับอ๋อไม่เห็น blaze เลยอ่ะเอาวันดี Wither ตบไปดิครับเจ้านี้เออว่ะมันจะ drop หัวปะเฮ้ย drop อันนี้ด้วยเหรอเอาล่ะเห็น spawner blaze แล้วครับเฮ้ยได้ๆอยู่ไหนเนี่ยด้านบนเหรอใจเย็นหน่อยเพื่อนขอเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะไหนลองพลังหน่อยตบไปครับเจ้านี้เออแรงหรือเปล่าแรงหรือเปล่าใช้ได้อยู่นะโอ้เจ็บไฟติดอ่ะเออว่ะผมอยากลองใช้อันนี้ดูอ่ะมันจะแปลงร่างหรือเปล่านะเงี้ยเนี่ยตัวนี้แล้วกันครับยิงมาเพื่อนยิงมาเราจะกันไว้ครับปุ๊บเออกลายเป็นลุง villager ว่ะโคตรเฟี้ยวอย่าบอกนะว่าถ้าเป็นมังกรก็โดนด้วยฮะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะแต่ว่าอย่างแรกเลยขอฟาร์มแท่ง blaze ก่อนแล้วกันครับฟันไปหุยรอบเดียวได้สิบสามเลยเหรอโกงไปเป้าน้อง drop โคตรเยอะเลยคุณผู้ชมยี่สิบสองแล้วฮะคือได้ทีสิบเอ็ดเลยเหรออะไรวะเนี่ยไปดีกว่าไปดีกว่าอ่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องไปตามหา Enderman แล้วดีครับไม่อยู่แล้วที่เนี่ยไม่อยู่แล้ว Enderman เหรออย่างแรกเลยต้อง warp ออกไปก่อนฮะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันฟึบขึ้นมาครับผมแล้วก็ตรงนี้อ่าได้อยู่โอ้โห warp โคตรไกลอ่ะเอาล่ะจะเจอไหมนะตอนนี้อยู่ป่าแดงนะครับผมซึ่งเราจะต้องตามหาอ่าป่าสีฟ้านะฮะอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เจอเลยเฮ้ยเดี๋ยวเรา warp ขึ้นมาด้านบนได้ด้วยเหรอโอ้โหโกงเกินคุณผู้ชมอยู่ด้านบนเลยครับมานึงมานึงแล้วมันลงได้ปะเนี่ยเอางานเข้าแล้วดิเฮ้ยเดี๋ยวลงมาได้แล้วครับโอ้โหนึกว่าจะติดอยู่ด้านบนซะแล้วนะครับนี่ไงเจอแล้วคุณผู้ชมป่าสีฟ้าของเราฮะไหนดูซิ Enderman อยู่ไหนครับผมเกือบแย่ซะแล้วฮะไปติดอยู่ด้านบนเฉยเลยนะครับเอาล่ะ Enderman คุงอยู่ไหนวะเนี่ยเอาล่ะมันจะเจอแล้วครับเจ้าวันนี้เราต้อง warp ไปหาครับตรงนี้ละกันมา เอาล่ะกว่าจะได้เจอกันนะครับมองหน้าสักทีหนึ่งครับผมมาดิขอตบหน่อยครับตบไปดิครับเจ้าวันนี้ดาบ lucky ของเรานะครับผมไหนดูซิได้เยอะหรือเปล่าฮะได้เยอะหรือเปล่านะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ drop เหรอเฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้ไม่ lucky อ่ะมันไม่ drop อ่ะต้องตัวต่อไปน่าจะได้ฮะนี่ไงสวัสดีครับขออีกสักรอบนะต้องได้แล้วแหละเออได้ได้ตบไปดิครับได้หรือเปล่าเฮ้ยได้แล้วหนึ่งอันฮะโอ้โห lucky จะจัดเอาล่ะรอบนี้มันจะได้เยอะแล้วนะครับฟึบโอ้โหมีสิบหกกับอีกห้าแล้วฮะน่าจะพอแล้วหรือเปล่าวะหรือเพิ่มอีกนิดนึงดีวะเนี่ยเอาเป็นว่าสักตัวละกันนะครับมาสิบหกกับอีกเจ็ดเหรอน่าจะพอแหละเพราะฉะนั้นนะครับผมเดี๋ยวจะอ่าสร้างประตู portal แถวนี้เลยแล้วกันฮะ obsidian สิบอันที่เราเหลือไว้นะครับเอาล่ะนี่หมดพอดีเลยครับแล้วก็ไฟแช็กของเราจุดไปดิครับ let's go เออว่ะมันเหลือเพชรอันสุดท้ายใช่ไหมที่จะเป็นอ่า space นะครับซึ่งแบบเราต้องมองท้องฟ้าเหรอเอ้าอะไรวันนี้อยู่ใต้ดินเหรอไม่เป็นไรผมเชื่อว่าเรา warp ขึ้นไปได้ครับใช่ไหมนี่ไง warp ขึ้นไปได้จริงด้วยฮะอะไรวะเนี่ยอ่าไหนๆแล้วเราก็ขึ้นมาด้านบนนี้ดีกว่านะครับขึ้นไปขึ้นไปเออไหนๆก็แบบขึ้นที่สูงได้อะโอ้โหโคตรสูงเลยเอาล่ะเราไม่มีเตียงด้วยเนี่ยผมลืมหยิบมาจากหมู่บ้านฮะไม่เป็นไรครับก่อนแล้วกันเฟิบเตียงของเรานะฮะเอาล่ะนอนไปซึ่งทีนี้เนี่ยอ่ามัน craft อะไรได้นะเฮ้ยเป็นชุดเหรอ space นะครับเอามา craft เป็นชุดก่อว่ะแสดงว่าถ้า craft ครบเซตต้องใช้ยี่สิบสี่นะเพราะฉะนั้นอ่าไปหนึ่งนะเนี่ยเราต้องมองนี้ใช่ไหมถือคาถาไว้ฮะไหนดูซิ drop จริงเปล่านี่ไงได้มาสี่แล้วครับโอเคผมก็จะรอไปเรื่อยๆนะครับจนแบบมันครบยี่สิบสี่เลยนะครบยี่สิบสี่แล้วคุณผู้ชมโอ้โหรอตั้งนานนะครับดูเด่นปะจากตำแหน่งตอนแรกเนี่ยขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับอ่ะยี่สิบห้าแล้วพอดีกว่าเรามา craft กันเลยนะฮะชุดเกราะอ่ะ space ของเราอย่างนั้นเหรอมาดิครับหมวกก่อนเลยนะครับผมเกราะตรงตัวกางเกงแล้วก็รองเท้าจัดไปดิครับตรงนี้ก็ยังต้องทิ้งไปเลยนะครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับเจ้านี้โอ้โหชุดเหมือนแบบนักบินอวกาศนะครับดูดิเหมือนจะล่อนได้เหรอคุณผู้ชมดูดิเฮ้ยเดี๋ยวมันล่อนได้เหรอเฮ้ยแล้วแบบที่ขวากลายเป็นหนาพุ่งนะครับดูดิโอ้โหโคตรเท่ครับไปดิกลายเป็นหนานักบินอวกาศไปแล้วฮะไปครับไปครับเออว่ะเราต้องดูตำแหน่งก่อนดีกว่าไปนึงนะฟืบลงมาก่อนฮะตำแหน่งมันอยู่ทางไหนนะครับ Eye of Ender นะครับผมไปฟึบไปทางอ่าทิศ west นะครับได้เลยทีนี้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้นักบินอวกาศพร้อมบินแล้วฮะบินไปดิครับนี่โอ้โหโคตรเท่ครับผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมีแกะมานึงมานึงผมอยาก craft เตียงอ่ะเออเพราะแบบผมเนี่ยลืมทุบเตียงมานะครับปกติผมจะทุบเตียงจากหมู่บ้านไงรอบนี้ลืมฮะเอาล่ะได้มาเยอะแล้วนะครับต่อไปตัดต้นไม้สักนิดหน่อยได้เพิ่มมาสามเตียงนะครับถือว่าใช้ได้แล้วแหละของที่ไม่จำเป็นเราก็จะโยนทิ้งไปนะครับ potion เหรออ่ะโยนไปแล้วกันปึ๊บแบบนี้นะฮะตรงนี้ก็น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมกระดูกด้วยเอาล่ะไปทางเดิมหรือเปล่านะครับอ่าทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ก็ลุยต่อดีครับไปวิภูเขาน้ำแข็งครับเจ้าวันนี้ไหนดูซิไปทางไหนนะครับทางนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันคนละทางแล้วนี่หว่าเอาล่ะไปทางไหนนะเอ้าย้อนกลับแล้วว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใกล้ความจริงแล้วครับเฟิร์เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมนี่ไงลงมาแล้วครับเอาล่ะถึงเวลาของเราแล้วสินะ speed pickaxe ของเราหวังว่าจะไม่พังก่อนนะซึ่งจริงๆใน หนึ่งจุดสิบแปด เนี่ยแบบการหา stronghold มันยากมากเลยนะเพราะแบบมันลึกอ่ะเออทำไมต้องลึกด้วยครับเนี่ยเอาล่ะเฮ้ยนะโผล่มาห้องสมุดเลยเหรอโอ้โหสุดยอดฮะไปเรื่องนะลงมาตรงนี้ก่อนละกันครับผมมีอะไรให้สำรวจไหมมีกล่องตรงนี้นะครับ efficiency เหรอ knockback ครับผมไม่ค่อยน่าสนใจนะเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันเอาล่ะทางนี้นี่เองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันตันเหรอเกินไปเปล่าอะไรวะเนี่ยทำไมต้องมาเจอทางตันด้วยครับเนี่ยเจอแล้วอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะทางนี้หรือเปล่านะผมแบบสัมผัสได้ฮะเอ้ยใจเย็นเพื่อน ทำไมมันเยอะจังอะใจเย็นใจเย็นโอ้โหยกเพื่อกันมาเพียบเลยค่อยๆคุยกันก็ได้นะไปครับว่าไง Enderman ตบซะหน่อยแล้วกันเผื่อได้ได้พอเพิ่มสักนิดนะฮะได้มาโอ้โหเพียบเลยฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอแล้วคุณผู้ชมทางนี้เลยฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว silverfish ทำไมมันเยอะจังอะอย่างแรกเลยขอขุดก่อนเออแบบนี้ฮะเราเนี่ยต้อง save ไว้สักเตียงหนึ่งนะแบบนี้ผม save ไปเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเยอะจังอะไม่ไหวแล้วนะวางไปเลยครับ Eye of Ender ของเราขาดอีกสี่เหรอเนี่ยพอดีเลยสี่ลูกของเรานะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ครับผมตอนนี้เนี่ยเราน่าจะพร้อมแล้วนะแต่ว่า pickaxe อ๋ออยู่นี่ไง pickaxe นะครับอาวุธของเราเนี่ยก็มีดาบเนี่ยน่าจะพอแล้วล่ะครับแล้วก็มีคาถานะครับผมไอชุดอวกาศเนี่ยน่าจะถึกอยู่นะครับโจนี้ตัวพร้อมใจพร้อมก็โดดไปดิครับเอาล่ะโอ้ยได้กระตุกกระตุกไปนึงโอเคบินได้นะครับบินได้ก็ขึ้นมาดิครับผมอ่าจุดแรกเลยลองประเดิมกับอันนี้เลยฮะไหนดูซิเจ็บหรือเปล่าเฮ้ยคุณผู้ชมไม่เจ็บเลยอะเลือดล้นนิดเดียวเองครับนี่เราเป็นยอดมนุษย์หรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะต่อยอีกรอบครับโอ้โห damage แบบเบาจัดเลยอะมาเดมาเดระเบิดไปครับแทบไม่เจ็บเลยครับผมนี่มันอะไรกันเนี่ยระเบิดไปเดี๋ยวนี้นี่คือแบบสายแท้งเลยฮะคือบวกเอาเลยอะเออไหนดูชุดเกราะดิเฮ้ยชุดเกราะก็แบบไม่ค่อยพังด้วยนะชุดเกราะแบบอวกาศนะฮะเอาจริงมันก็เจ็บๆนิดหน่อยนะเวลามันระเบิดอะเอาละระเบิดไปครับเหลือสุดท้ายแล้วไปเอาละระเบิดไปครับเรียบร้อยน่าจะหมดแล้วนะครับเจ้าวันนี้เออว่ะคุณผู้ชมเราไล่บินแล้วแบบตบมันได้ปะตบไปเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บไปเรื่องอะไรวะเนี่ยดื้อด้านเกินว่ะลงมาก่อนครับเรามีเตียงใช่ไหมระเบิดไปดิระเบิดเตียงไปครับผมเจ็บเปล่าฮะเฮ้ยตัวนี้มันมายุ่งอะไรวะเนี่ยเราลองมาฟันกันดูดีกว่านะครับมาตรงนี้ตบไปเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาล่ะตบไปที่หัวนะครับโอ้โหบินอีกแล้วว่ะบินเก่งจริงเลยอะไรวะเนี่ยเข้าไปแล้วโดนมันตบนะฮะมาตรงนี้แล้วกันเออเนี่ยตบหัวได้แหละไปดิครับมาดิครับเจ้าหรอฮะดื้อเกินดื้อเกินตบไปดิครับดื้อเกินเฮ้ยคุณผู้ชมเจ็บว่ะมีอะไรที่ทำร้ายมันได้อีกหรือเปล่านะเฮ้ยโล่นี้อย่างนั้นเหรอน่าสนใจว่ะแต่มันจะปิดเกมไปเลยหรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะไหนลองดูดิเราจะกางโล่แล้วแบบให้มันโจมตีมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเลยเหรอโอ้โห กลายเป็นลุง villager เลยฮะซึ่งลุง villager ตัวนี้โอ้โหแลก flint ฮะอ่าไม่มี flint ให้แลกด้วยดิคือมังกรเนี่ยกลายเป็นไอ้ตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมถ้าเราผมฆ่าทิ้งก็คือตายเหรอไม่น่าเกี่ยวฮะไปไหนวะเนี่ยมังกรมังกรโดนเปลี่ยนแล้วฮะกลับก็ไม่ได้นะครับผม What the fuck โอ้จบอยู่แค่นี้แหละฮะก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากเล่น mod นี้เนี่ยก็ต้องไปสมัครเพลย์ทอนของวิบด้วยนะครับถึงจะได้เล่นนะโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ